สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิงทุเรียนบ้าง ดูแลทุเรียนเทคนิคทุเรียนช่วงทุเรียนเป็นหางแง่ช่วงทุเรียน กำลังสิพลิกลูกนี่นะครับช่วงนี้ ฉีดอาหารเสริมครับทางใบครับ ทางปุ๋ยกันใส่อินทรีย์ไปแล้วครับทางดินครับ ทางดินก็ใส่ปุ๋ยเป็นอินทรีย์ครับ อินทรีย์แล้วก็สูตรหนึ่งก็13 13 21เคมีครับช่วงนี้ก็ใส่ปล่อย ทุเรียนพลิกลูกนะครับซอยแต่ว่าน้ำก็ เข้าสิเปว่า ถอยน้ำได้หลายมือกะมันก็แล้วแต่สวนนะครับความซุ่มแต่ละสวนบ่คือกันครับ ความซุ่มของสวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ ครับ สปริงเกอร์นะครับแต่ละต้นมันมีหอด3หัวถึง4หัวก็เลย เวลาถอยน้ำก็สิถอยโดนกว่าหมู่เนี่ยครับ เพราะว่าลังต้นนี่มี4หัวเลยครับสปริงเกอร์กระเบื้องเอาครับทุเรียน3 ปี9 เดือน40 เดือนนี่ครับ มื้อนี้ก็วันที่26 กุมภาพันธ์ครับ พฤษภานี่ประมาณกลางๆเดือนก็สิครบ4 ปีครับพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็เรียกกำลังเดือนกุมภาอยู่พี่น้อง ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ครับ นี่ทุเรียนช่วงเป็นหางแง่ครับ นี่ครับเป็นหางแง่ครับ เป็นหางแง่ครับหางแง่กำลังใหม่นะครับพี่น้องช่วงนี้ก็ ถอยน้ำครับ ถอยน้ำมันก็แล้วแต่สูตรนะครับมันก็หลายสูตรครับ แต่ละสวนก็บ่คือกันครับการที่ถอยน้ำครับมันก็ต้องเบิ่งพื้นที่เขาเป็นหลักครับนี่ครับ ทุเรียนมัน กำลังพลิกลูกครับกับแตงหน่วยครับนี่ถ้าหน่วยแบบนี้ก็สิได้เอาออกครับนี่ พี่น้องนี่เอิ้นว่าหน่วย ขาดบ่อาหารบ่พอนี่ครับ งองอบิดบิดเขาเอิ้นว่าตูดเป็ดนี่ครับต่อไปก็สิได้แต่งออกสินะครับแต่งออกก็สิ เอาหน่วยได้มันงามนะพี่น้องคือจังสิก็สิได้หนีบอกนะพี่น้องนี่ หน่วยได้ทิ้งดิ่งนะพี่น้อง ทิ้งดิ่ง หน่วยสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พาพี่น้องไป ฉีด ผสมการฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับทุเรียนช่วงนี้ก็ อัตราส่วนก็สิใส่หลายกว่าทุเรียนหน่อยเนี่ยอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าทุเรียนหน่อยนี่ ฉีดกับปกติแล้วครับพี่น้องตามที่ส่งไปให้แต่ว่าสำหรับทุเรียนใหญ่นี่ เพิ่มปริมาณน้ำขึ้นครับ เพิ่มปริมาณขึ้นน้ำขึ้นเป็น10 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะพี่น้อง ครับเพิ่มน้ำขึ้นอยู่ครับช่วงนี้ เพิ่มน้ำขึ้นนิดหน่อย สนิทผงกะ เป็น3ถังครับปกติใส่5ถังถัง20ลิตรก็สิใส่เป็น3ถังนะพี่น้อง บ่มีแพ้หรอกครับฮอร์โมนตัวนี้ครับ พี่น้องก็ เคยถามอยู่ว่า ทุเรียนแตกใบอ่อน สีได้บ่ครับสีได้ครับสีได้ตลอดครับบ่มีการแพ้ครับ ทุเรียนสีใบแตกใบอ่อนบ่มีแพ้ครับสีได้เลยครับ แห้ง สีดูแห้งงามครับเพราะว่า มันสิเติมเต็มครับเติมเต็มอาหารส่วนที่ มันขาดครับ เพราะว่าเฮาสีทุกอาทิตย์นี่มันก็ มีกินอยู่เรื่อยๆนะพี่น้องบ่ให้มันขาดเขิน อาหารครับที่นี่สีทุกอาทิตย์แหละครับ ทางใบครับ สีทุกอาทิตย์พี่น้องถามว่าสี อาหารเสริมตัวนี้ ดื้อบอ ลึงบอครับ ตั้งแต่มือปลูกมาเลยครับนี่ครับพี่น้องใส่มาตลอดครับทุก7วันหรือไม่หรือบอกกับ10มื้อครับใส่มาตลอดครับ ปีแรกก็สิใส่อยู่ประมาณ สุดหนึ่งครับสุดเล็กนั่นแหละครับ สุดเล็กก็ได้100ถังครับมันก็สิได้เก็บปีครับ แต่มาตกมาปีนี้ทุเรียนมันก็ใหญ่แหละ ก็สิได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทุเรียนมันใหญ่มันสี กับเปลืองกว่าเก่าเปลืองครับ เป็นอาหารเสริมมันก็สิได้ต่อเนื่องนะครับนี่ครับเบิ่งทุเรียนเนาะครับ ทุเรียน3 ปีกว่าครับ ว่าความใหญ่ความสมบูรณ์มันส่ำใดครับ พี่น้องปลูกทุเรียนนี่ ระบบน้ำสำคัญที่สุดครับนี่ จะแพงน้ำครับ ผมบอกตรงๆเลยครับอย่าแพงน้ำใส่ไปเลยครับสปริงเกอร์2หัว ปลูกใหม่ๆกัน2หัวกับหัวข้าวเดียวครับ ครับปลูกใหม่ๆนี่ใส่หัวหนึ่งปีที่2สิได้เพิ่มครับเพิ่มเป็น2หัวคือเก่าครับ บาดนี้ความซุ่มใด สมบูรณ์ใดนี่ใหญ่ไว้ครับ ทุเรียนนี่ขาดบ่ได้คือความซุ่มครับ ซุ่มให้พ่อครับ ปลูกทุเรียนอยากให้ยอดออกไวอยากให้ยอดไปไกลปีที่2เพิ่มน้ำเลยครับเพิ่มเป็น2หัว3หัวก็ว่าไปครับ ใหญ่เร็วครับ ปลายทรงพุ่มนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป รีบอัน ผสมอาหารเสริมทางใบสีด ให้พี่น้องเบิ่งครับสีดช่วงนี้แหละครับทุเรียน ช่วง ทุเรียน เป็นเขาเอิ้นว่าช่วงหางแง่ใหม่ก็ได้ครับพี่น้อง หางแง่ใหม่ที่พลิกลูกนะครับช่วงนี้แห้งสีดบ่อยครับอาหารทางใบครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับวันนี้ ทุเรียนพลิกลูกแล้วก็สิมารีวิวการ ฉีดพ่นคอแก้วครับอาทิตย์ละครั้งครับครบรอบแล้วนะพี่น้อง ครบรอบแล้วก็ได้สิพ่นอีกครับ เดี๋ยวสิมาสมให้เบิ่งว่าสีจังไดช่วงนี้ก็สิเพิ่มปริมาณขึ้นเนี่ยครับพี่น้อง ครับ เพิ่มปริมาณขึ้นนิดนึงครับ ว่า ทุเรียนมันพลิกลูกแล้ว สิพ่นหลายเนี่ยครับเพิ่ม น้ำชนิดน้ำขึ้นประมาณ10 ซีซีนะพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาสมให้เบิ่งครับถ้าทุเรียนหน่อยก็ ฉีดปกติครับนี่ครับชุดเล็กนี่ครับได้100ถัง ถัง20 ลิตรนี่ได้100ถังครับพี่น้อง ถ้าทุเรียนหน่อยก็ฉีดปกติครับ10 ซีซีตัวนี้ทุเรียนพลิกลูก ก็เลยสิมาพ่นให้เบิ่งนะพี่น้อง ครับ สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ครับสวัสดีเป็นทางการครับ วันนี้สิมาสาธิตการใส่ กอแก้วเพราะว่าทุเรียนพลิกลูกแล้ว ใส่ นี่ครับน้ำนี่ ตัวนี้ชนิดซองพี่น้อง เฮ็ดจังได๋ก็ได้หารจังได๋ก็ได้มันได้หา ครับ นี่ชนิดน้ำนี่ชนิดผง ซองหนึ่งนี่พี่น้อง มีสงซองหนึ่ง นี่น้ำนี่เติมไว้นี่ก็สม เฮ็ดจังได๋ให้มันได้หารได้หาเที่ยครับ หาครั้ง เดี๋ยวแต่พี่น้องสิใส่ ตัวนี้เป็น คิวมิก สารปรับปรุงดิน ละลายไว้ครับพี่น้อง เติมน้ำก่อน นี่ก็ใส่เครื่องพ่นแบบนี้ครับพี่น้องมันสูง ทุเรียนหน่อยก็ ใส่ปกติครับพี่น้อง ทุเรียนตัวนี้มันทุเรียนเป็น พลิกลูกแล้ว ตวงเอาครับตัวนี้ตวงประมาณเครื่องปลาป๋องดอกตัวนี้ ครับบ่ได้ถึงปลาป๋องเพราะว่า นี่ครับ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับสำหรับทุเรียนหน่อยทุเรียนพันเป็นดอกพันเป็นหน่วยนะครับสี ตัวนี้ ทุเรียน เป็นดอกพลิกลูกแล้วก็ เพิ่มเป็น20ซีซีหรือ15ซีซีก็ได้ครับได้ครับบ่มีแผล เสริมครับ เพราะว่า ทุเรียนมัน มีลูกมีหยังมันก็ อาหารก็ต้องการหลายกว่าทุเรียนหน่อยนะ ครับฉีดเพิ่ม15ซีซี10ซีซี15ซีซี20ซีซีก็ได้ครับ สำหรับทุเรียนเป็นดอก เสียวลูก แต่ทุเรียนน้อยนะครับ ฉีดปกติครับ ครับ ใส่เครื่องพ่นตัวนี้ครับ ตัวนี้มันเครื่อง25ลิตรกับใส่10ลิตร10 20ลิตรครับ ตัวนี้เขาสิใส่แว่นตานะครับมันสูงครับ มันสูง ติด ไปกันเลย นี่นะครับสิพ่นใส่ใบ พ่นเขาใต้ใบครับใส่ใบคือเสาหน่วยเขายังไงครับพี่น้อง ครับพ่นเขา ใส่ท้องกิ่งใส่ใบครับข้างใบครับตัวนี้ เสริมพริกลูก พอพ่นก็ไปถ่ายลูกไก่ๆไปถ่ายหน่วยมันนะ ก็ไปถ่ายหน่วยท้องกิ่งมันนะ นั่นละ เข้าใจบ่เดี๋ยวนี้ เวลาพอถ่ายพออัดปิดเลยเวลาพอฉีดพ่นก็มาถ่ายใส่ท้องใส่หน่วยมันนี่ยางไปบ่มันสิถ่ายแต่คน ไป กดวีดีโอไป กดเสียงไป เนี่ย
บ่ได้ตัด
โอ้ย นะ นั่นแหละทุเรียนกำลังพลิกลูกครับกับฉีดฮอร์โมนนะ ฉีดไปตามหน่วยตามหยังนี่แหละพี่น้องฉีดตามใต้ท้องกิ่งครับ ทุเรียนกำลังพลิกลูก ฉีดทุก7 วัน ฉีดทุก7 วันครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าเสริมอาหารมัน ช่วงนี้ต้องการอาหารหลายนะครับทุเรียนเป็นดอกเป็นหน่วย ครับ พ่นกับพ่นใต้ท้อง กิ่งพี่น้อง ท้องกิ่งเนี่ยใต้หน่วยเนี่ยใต้ดอกเนี่ยพี่น้องพ่นไปสิละ ครับพ่นใต้ท้องกิ่งครับ ตัวนี้เป็น อินทรีย์ดอกพี่น้อง อินทรีย์อาหารเสริมทางใบ ครับเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวเบิ้งยังมาผีกล้อง มุมมาผีบ่ะ ครับพ่นใต้ท้องกิ่ง ใต้หน่วยใต้หยังนะครับพี่น้องเสริม ช่วงนี้ฉีดทุกอาทิตย์นะพี่น้อง ฉีดทุกอาทิตย์ทุก7 วัน พอทุเรียน กำลังเป็นหางแง่ครับ ใส่ใบเลยละพี่น้องใส่ท้องกิ่งใส่ใบใส่หยังเพราะว่าทุเรียน เปิดปากใบยังเมื่อเช้าอาหารเสริมทางใบก็ต้องฉีดย่ำนี่ครับ ครับ ฉีดใส่ท้องกิ่งเลยนะครับใส่ใบใส่หยัง ใส่ท้องใส่ใบฉีดพ่นเข้าไปเลยพี่น้อง หลังจากพ่นอาหารเสริมทางใบแล้วมาเบิง ทุเรียนช่วงเป็นหางแหย่ครับอยู่นี่มันสิเป็น อยู่3รุ่นครับปีนี้ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนี่พังไปเลยครับ เพราะว่า รุ่นหนึ่งอีกมาฝนมาพาครับโลนไปเลยครับ นี่รุ่นหลังไอ้บานหลังฝนหยุดครับรุ่นนี้ครับ ทุเรียนมีอยู่ เป็นต้น ที่ ฝนมาพาครับช่วงดอกบานช่วงหางแง่ขาวๆครับพังไปเลยครับ โลนไปเลยครับนี่ตัวนี้เขาเอิ้นกำลังหางแง่ใหม่ครับ หางแง่ใหม่ตอนนี้ ยังไม่ได้ให้น้ำเลยครับพี่น้องตั้งแต่ฝนตกมานี่ ฝนตกมานี่ประมาณนี้ 10 กว่ามื้อเลยนะครับฝนตกหยุดมาเนี่ยฝนตกหยุดมากับต้นนี้ครับ มาดอกบานนะดอกบานเป็นหางแหย่ กับว่าในไหน้ำครับเพราะว่า กลับไปศึกษามาเนาะพี่น้องศึกษามาว่า ถ้า ฝนมาแห้ง บานนี้ฝนหยุดแล้วบานนี้กำเบิงสินะพี่น้อง นี่กำเบิง มันยังแข็งอยู่พี่น้องมันบ่นิ่มในมือนะให้มันอยากออกเหี่ยวๆจังหน่อยนะพี่น้อง ถ้าต้องสิรูดเลยครับพี่น้อง นี่ถ้าให้น้ำไปสิรูดเลยพี่น้องนี่ ตัวนี้ถอยน้ำครับ ถอยน้ำจักสิว่าจักมือครับ มันก็แล้วแต่สวนนะครับพี่น้องนี่แหละการถอยน้ำผมก็ศึกษามากันครับเพิ่นก็บอกมาที่เพิ่นเฮ็ด เคยได้ขายเลยสำเร็จมาครับก็ไปศึกษามาว่าถอยน้ำจังไดช่วงเป็นหางแหย่เอากำเมืองมันสินิ่มๆในมือมันสิเริ่มเหี่ยวนะพี่น้องให้มันเหี่ยวจังหน่อยจังให้ กันไปประมาณ แล้วแต่ผู้ลงสวนก็ให้10 นาที เว้นมือ ผู้ลงคนก็15 นาทีเว้นมือนะครับถ้ามันเหี่ยวแล้วช่วงหางแหย่ใหม่นะพี่น้อง นี่แหละคือเทคนิค ทุเรียนครับ เรียนบ่จบครับปีนี้เรียนหลายสูตรอยู่ครับพี่น้อง เรียนตั้งแต่ ดอกบาน หางแหย่บ่ทันใหม่ฝนมาพาครับร่วงครับ ร่วงไป อยู่ประมาณ 3-4 ต้นครับ โลนเก็บเบิดเลยพี่น้อง นี่แหละคือ ทุเรียนครับ ฟังแต่ว่าทุเรียนครับ ครับ อยู่น้ำอากาศน้ำครับฝ่าฝนบ่ดี ฝ่าฝนมาก่อนเวลานี่ก็ดูแลยากครับนี่แหละต้นนี้ มันมีอยู่ประมาณ5-6 ต้นครับมันดอกบานหลังจากฝนตกนะพี่น้องนี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ2 ต้นนี่ครับตัวนี้สลับฟันปลานี่ครับนี่ต้นนี้ครับ งดน้ำครับ นี่ถอยน้ำมาแล้ว ตั้งแต่ฝนตกมาครับบ่ได้หายเลยครับนี่ เบิ่งหางแหย่มันยังอันนั้นอยู่ บ่ทันใหม่เต็มที่นะครับพี่น้อง ดอกกับบ่ได้โลนเบิดครับ กำไรมันนะครับพี่น้อง นี่แหละ เทคนิคของช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเทคนิคแต่ว่ามันก็หลายสูตรนะพี่น้อง หลายสูตรทุเรียนนี่หลายสูตร ทุกคนเห็น ไปเฮ็ดจังสีเห็นโลนบานไหน้ำบ่ได้เลยครับไปเลยครับพังเลยครับนี่ ตัวนี้ต้องถอยครับ สูตรนี้เฉพาะช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับแต่ละสูตรก็บ่คือกันนะพี่น้อง บ่ฮู้กันว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดตัวนี้ก็เป็น ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็น ทุเรียนปีแรกกันนะครับ ปีแรกที่สิเอาดอกเอาหน่วยนะครับ ก็เป็นปีแรกก็ศึกษาไปครับแต่ว่าปีนี้ ศึกษาทั้งสองอย่างเลยครับทุเรียนดอกบานพาฝนนี่ห่วย ปกติฝนมันสิบ่เคยมาเดือนนี้ครับกุมภานี่ครับปีว่าปีนี้มันมาแบบ ว่าไม่นาฝนนะพี่น้อง พังไปเลยครับโลนครับโลนกองจุนพูนเลยล่ะพี่น้อง โลนกองจุนพูนเลย ต้นไหนมันเป็นต้นมันเป็นก้อนหางแง่ใหม่มันก็เริ่มพลิกลูกนะพี่น้องนี่ เป็นหางแง่ใหม่มันก็เริ่มพลิกลูก ถามมาโลนบ่โลนครับ โลนมันก็บ่เบิดหรอกครับพี่น้องนี่ ถามมาโลนบ่ โลนครับ เอา ที่ว่ากิ่งนี่ครับมันก็ เริ่มบิดเริ่มงอนะครับ ต่อไปมันก็สิโลนอีกครับมันก็สิ จักสิเหลือจักหน่วยนะครับนี่แต่ละกิ่งนี่ครับก็แต่งซอยมันครับ แต่งซอย เอาเบิดบ่ได้ดอกมันหลายครับ กิ่งละหน่วยนี่ก็โพดโพดแล้วครับพี่น้อง กิ่งละหน่วยก็หลายละปีหน้ามึงนี่ละพี่น้องพูด ติด ปีหน้านี่ จะแต่งกิ่งไว้ ให้มันใหญ่กว่านี้ปีหน้าก็สิรับ ลูกหลายๆกว่านี้อยู่ครับปีนี้กับปี ศึกษานะครับว่า กิ่งเขาซ้ำนี่เขาสิรับได้ซ้ำใดนะกิ่งเขาบ่ทันพร้อมปานใดนะสำหรับทุเรียน สวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับกิ่งบ่พร้อมครับเพราะว่ากิ่งบ่พร้อมย้อนหยัง กำลังเอากล้วยออกครับ ก็ยังทยอยเอากล้วยออกนะครับ ทยอยเอากล้วยออกน้ำครับบ่ เอาออกกับบ่ได้ครับบานมันใหญ่ครับกล้วยก็ยังมันเบิดอยู่ครับทยอยเอาออกไปเรื่อยๆครับเพราะว่าได้จากขายกล้วยกัน มี พอได้ซื้อปุ๋ยให้ทุเรียนอยู่พี่น้องนี่แหละ ตัวพริกลูกเขาเอิ้นพริกลูกครับนี่ พริกลูกครับ นี่พริกลูก พริกลูกต้นนี้ก็ ทอก้อยแล้วครับพี่น้อง บางก็สิได้ แต่งในที่น้องนี่ต้นสีมันบ่งามสิได้ตัดออก นี่ครับนี่ กรรไกรหนีบออกครับ หักออกก็ได้ครับแต่ว่ากรรไกร บ่ได้ถือมานำกรรไกรปาดออกมันสิบ่ฉีกนะพี่น้องนี่ มันสิรุดครับ นี่ให้มันลูกเป็นทิ้งดิ่งงี้ครับนี่พี่น้อง ทิ้งดิ่งสิมันสิงาม ถ้างอๆอย่างเงี้ยนี่เอาออกครับบ่ได้เอาไว้ดอก แต่งซอยมันครับ บ่แต่งมันร่วงครับ มันหลาย คนว่าไม่แต่งยิ่งร่วง บ่แต่งแห้งร่วงมันหลายครับเพราะว่ามันอาหารบ่พอ นี่แหละครับเป็นยังคือต้องสีดทางใบครับซอยครับ ซอยทางใบนำทางดินนำครับช่วงนี้ก็ซอยไป เขาเรียกว่ารุ่นครัวเหนียวครับ หลายคนแหละครับว่ารุ่นครัวเหนียวครัวเหนียวแห้งครับ จะหน่วยล้วนเบิดนี่แหละ <laughs> ที่หลายสูตรครับนี่แต่งซอยครับ เทคนิคการ ปลูกทุเรียนดูแลทุเรียน ของส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ปีแรกนี่ครับ ก็ได้ศึกษานะพี่น้องศึกษามากก็สิมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งนี่ละนี่ครับพี่น้อง กำลังพลิกลูกเขาเอิ้นว่าพลิกลูกเริ่มขึ้นน้ำนะพี่น้อง เริ่มขึ้นน้ำแล้วตัวใดมันบ่งามนี่ครับ สิได้ออกพี่น้องนี่สิ นี่มันงอเห็นบ่ครับเขาเอิ้นว่า ตูดเป็ดนี่ สิได้ออกครับ ก็ได้กรรไกรมานำ นี่ครับตัดออกก่อน นี่ครับทิ้งดิ่ง จงไว้ ก็จะได้ออกเบิดนะพี่น้องนี่ แต่งซอยมันครับอีกประมาณ2-3 มื้อ นี่ครับเขาเอิ้นว่าตูดเป็ด นี่ครับตูดเป็ดนี่ สิตัดออกครับ กิ่งหนึ่งก็สิ2-3หน่วยมันกับบ่หลายแต่งซอยนะครับ ถ้าแต่งซอยได้ไว้แห้งสมบูรณ์ไว้ครับ ถ้าแต่งซ่านี่โอกาส รุดล่วงก็หลายครับเพราะว่ามันก็สิทีม ลูกก็ทีมไปนะครับพี่น้อง เขาก็ต้องแต่งซอยมันครับพี่น้องนี่ เขาเอิ้นว่า ทิ้งดิ่งลูกทิ้งดิ่ง ถ้าอาหารบ่พอ ยอดออกเดินใบหน่วยก็สิบิดไปนะครับพี่น้อง เกี่ยวกับอาหารครับก็เลยเสริมซอยทาง ใบไปก่อนครับช่วงนี้ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับ เทคนิค ดูแลทุเรียนอาหารเสริมทางใบเนี่ยพี่น้อง สงสัยกับจังแซดครับมาถามโทรมาถามครับสั่งได้ครับเก็บเงินปลายทางครับกอแก้ว2 เกลือมหัศจรรย์เนี่ยนะครับใส่มาตั้งแต่มือปลูกเลยพี่น้อง เนี่ย ปุ๋ยกับบ่ได้ใส่แพงนะครับอินทรีย์สอบ190ครับปุ๋ยอินทรีย์ครับ กะ เพราะว่าเคมีมันสูงนะครับปีนี้ ก็เน้นเป็น อินทรีย์เป็นหลักครับปุ๋ยอินทรีย์ครับใส่2รอบจังใส่เคมีรอบหนึ่งครับ เคมีช่วงนี้ก็ใส่นี่แหละครับสูตร13 13 21นี่นะครับมันก็แล้วแต่สูตรครับช่วงแล้วแต่สูตรพ่นสีใส่ครับช่วงเขาเอิ้นว่าช่วงพลิกลูกนะครับพี่น้อง ผู้ลงคนก็ สิทอ ไข่ไก่จังสีใส่นะครับเดี๋ยวนี้ใส่ไปหลายรอบหนึงครับ ผู้ลงคนกับบ่อนใส่ครับแล้วแต่ครับผู้ลงคนก็ใส่ แต่ว่าอยู่นี่ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วครับอินทรีย์ครับ นี่แหละครับใส่อ้อยไปถ้าเคมีก็ใส่อยู่ประมาณ 2-3 กรัมต่อต้นครับ สูตร13 13 21ครับ พริกลูกนี่แหละ บานไทยอินทรีย์ครับใส่อยู่นี่วะ อยู่นี่ทุเรียน40ต้นนี่ใส่ไปประมาณ4สอบครับ ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ใส่ต้นหนึ่งประมาณ2 โลกว่าครับว่ารอบช่วงพุ่มนี่แหละพี่น้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับตัวนี้อินทรีย์ชีวภาพครับบ่แม่นอินทรีย์เคมีนะครับ มันก็สิมีอินทรีย์ เคมีครับอินทรีย์633 บาทราคาก็สูงอยู่เลยครับพี่น้องสูงอยู่ตัวนี้สิเน้นเป็นอินทรีย์หลายกว่าอยู่ครับ ราคาบ่สูงแห้งทุนเฮามาหลายนะพี่น้องถ้าเพิ่นทุนหลายก็ใส่ไปเลยครับ633ครับ อยู่นี่มันสิเดียวกับทุนครับ อยู่นี่ใส่เป็น ปางกูธรรมดานี่นะครับอินทรีย์ชีวภาพนี่นะครับพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แล้ว ครับทุเรียน3 ปี 9 เดือนเนี่ยครับ เฮาสีดทางใบนี่ใบมันพี่น้องก็เบิ่งเอาใบมันครับพี่น้อง ว่า เฮาซอยทางใบแน่ทางดินแน่ครับมันก็ซอยจุนเจือกันไปครับ อินทรีย์ซอยดินครับเคมีซอยทุเรียนครับ สลับกันครับ เฮาในตอนที่เฮาใส่เคมีเฮาก็ต้องฟื้นฟูดินไปนำครับ อันอินทรีย์ช่วยดินนี่นะครับดินเฮาก็สิ เขียวเลยครับบ่เป็นกรดเป็นด่างเขียวเฮาใส่บานอินทรีย์หลายดินสีเขียวพี่น้องเขียวดินดำครับ หญ้าก็เกิดงามครับตัดเอาครับอยู่นี่ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับขอบคุณ FC ทุกๆคนครับที่ให้กำลังใจ มีหยังก็จังเสียดคำมาถามทั้งช่องครับ FC ทั้ง ในประเทศในต่างประเทศครับสปป.ลาวก็มีครับที่ให้กำลังใจครับต่างประเทศก็หลายครับ ขอบคุณที่ ติดตามครับสวัสดีครับ